สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo ค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวง การงานการเงินนะคะ ของคนที่เกิดวันจันทร์นะ เรามาดูกันว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะ จะมีสถานการณ์เกี่ยวกับการงานแล้วก็การเงินยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนอื่น พี่หมอขอออกตัวก่อนเลยว่า ใช่ทำคลิปถึงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าแต่รู้ตัวเลยว่าอาจจะตัดคลิปไม่ทัน คลิปอาจจะลงในวันที่สองหรือวันที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลุ้นๆนะให้ทันวันที่หนึ่งถ้าไม่ทันจริงๆแล้วไปลงวันที่สองพี่หมอก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หายไปหนึ่งวันเนาะ อ่ะโอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าคนวันจันทร์พร้อมแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าการงานแล้วก็การเงินนะคะ ของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะมีสถานการณ์ยังไงบ้าง พี่หมอขออนุญาตเริ่มจากการงานก่อนแล้วก็ไปการเงินเนาะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าการเงินนะคะ ในระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะ ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ สถานการณ์ อ่ะขอโทษค่ะ เอาการงานก่อน การงาน การงานของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะคะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ การงานของคนวันจันทร์นะ ในช่วงระยะเวลาระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะคะ ต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยแหละนะ สิ่งที่โดดเด่นที่พี่หมอเห็นก่อนเป็นลำดับที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการได้รับโอกาส การได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบตัว จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นลูกน้องบริวาร หุ้นส่วน partner หรือบางคนทำงานเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย คนที่ให้ความร่วมมือกับเราคือใครคะ ลูกค้า อ่า ก็คือซื้อของของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ได้หมดเลยนะคะ หรือคู่ค้าก็ได้ค่ะ การงานของคนเกิดวันจันทร์เนี่ย ในช่วงระยะเวลา สอง อาทิตย์นี้เนี่ย พี่หมอมองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ราบรื่น อ่ะใช้คำนี้นะคะ ราบรื่น หลายๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะว่ามันมีทั้งสองเกณฑ์นี้เกิดขึ้นมา บางคน อืม เดี๋ยวก่อนนะ ต้องใช้คำว่ามั่นคงประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นอะ ได้หมดเลยอะ ทั้งสามแง่มุม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่อยากได้นะคะ ในเรื่องของการงานนะ ในช่วงระยะเวลา สอง อาทิตย์นี้นะ คนวันจันทร์เหมาหมด เหมาครบทุก energy ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความราบรื่นอย่างที่บอกไปแล้วว่าจะมีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้ ให้ความช่วยเหลือ support เป็นอย่างดี สนับสนุน อ่า ให้ความร่วมมือใดๆก็ตามนะคะ ถือว่าอยู่ในโหมดของคำว่าราบรื่นได้หมดเลย แล้วก็ อ่า part ของความมั่นคง หมายความว่าการงานของคนวันจันทร์ส่วนใหญ่ในช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะวางใจกับสถานการณ์ตรงหน้าของเราได้ อ่า คือมันมีความมั่นคง มันมีความ อ่า เขาเรียกว่าอะไร มันหนักแน่นน่ะ ความมั่นคงมันก็คือความหนักแน่นน่ะเนาะ แปลว่าการงานมัน มันเข้าที่เข้าทางแล้วกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ ขึ้นอยู่กับการงานของแต่ละคนด้วยนะคะ อย่างที่บอกอะ คนที่เข้ามาฟังก็หลากหลาย ก็อาจจะมีคนวันจันทร์ที่ทำหลากหลายอาชีพมานั่งฟังพี่หมออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ย้อนกลับไปดูอาชีพของเราก่อน งานของเราก่อนนะคะ ทำงานอะไร คำว่าความมั่นคงของคุณเป้าหมายคืออะไร มันก็จะให้ part นั้นกับคุณนะ แล้วก็ในเรื่องของคำว่าประสบความสำเร็จ หมายความว่าในช่วงระยะเวลา สอง อาทิตย์นี้นะคะ คนวันจันทร์อยากจะทำอะไร อ่ะ อยากจะทำโปรเจกต์ใหม่ อยากจะประสานงานกับใคร อยากจะดีลกับใคร อยากจะค้าขายอะไรกับใคร อยากจะเจรจาติดต่ออะไรกับใคร ใช้คำว่าประสบความสำเร็จได้ หรือเป้าหมาย หรือว่าโกในการทำงานนะคะ ที่ตั้งเอาไว้อะ อ่า มันก็จะเกิดขึ้น อ่า เช่น อยากจะให้งานนี้สำเร็จลุล่วง อยากจะปิดจ็อบนี้ อยากจะ แล้วแต่ แล้วแต่เลยว่าคนวันจันทร์มีความตั้งเป้าหมายไว้แบบไหน คำว่าประสบความสำเร็จมันก็ไม่ได้ไกลเกินเอื้อม อ่า อารมณ์นี้นะคะ แล้วก็มันเป็นช่วงเวลา สอง อาทิตย์ที่ค่อนข้างจะชิล ทำงานแบบสบายๆ ไม่ได้เครียดนะ เดี๋ยวพี่หมอจะอธิบายข้อเสียมันมีอยู่นะคะ แต่ เอ่อ เรื่อง เรื่องที่ควรระวังหรือว่าเป็นอุปสรรคก็ได้หรือเป็นปัญหาก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปฟังกัน แต่ใน part ที่ดีอะค่ะ part ที่ส่งเสริม part ที่เกื้อหนุน ก็ต้องบอกว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากเลยนะ เออ คนวันจันทร์เนี่ยจัดอยู่ในโหมดดีถึงดีมากเลยนะคะ ในเรื่องของการงานช่วงสองอาทิตย์นี้นะ หากใครคิดอยากจะเริ่มทำอะไรในช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ย พี่หมอมองว่ามันเป็นจังหวะที่ดีที่สามารถจะทำได้ค่ะ เพราะมันจะเกิดการประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก อ่า เพราะว่าสถานการณ์ของเรามันราบรื่น เพราะว่ามันมีคนคอย support เพราะว่ามันมีคนคอยช่วยเหลือ เพราะว่ามันมีแรงผลักดันจากคนรอบข้าง คือมันเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันเป็นช่วงที่มีเกณฑ์การอุปถัมภ์เกิดขึ้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราทำอะไรโดยที่มีคนอุปถัมภ์หรือว่าผลักดันเราอ่ะ มันยิ่งส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเนาะ ความมั่นคงมีอยู่แล้ว ความสำเร็จมีอยู่แล้ว ความราบรื่นมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นช่วงสองอาทิตย์นี้เนี่ย มันเป็นช่วงที่เราควรจะคว้าโอกาสเอาไว้ สิ่งที่พี่หมอเห็นว่ามันมีโอกาสจะเป็นอุปสรรคของคนวันจันทร์นะคะ นั่นก็คือความเสียดายค่ะ อ่า ความเสียดายคืออะไรคะ สิ่งที่พี่หมอเห็นคือคนเกิดวันจันทร์เนี่ยกำลังจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่าง ซึ่งพูดไปแล้วแต่แรกถูกไหม แต่ว่าโอกาสนี้อะค่ะ มันอาจจะต้องแลกกับอะไรบางอย่าง หรือว่าจะต้องเสียอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้มันมา คนวันจันทร์จะรู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังจะเสียไปอะค่ะ อืม มันเสียดายอะ เออ มันเป็นฟีลลิ่งแบบเสียดายอะ ไพ่ห้าถ้วยสำหรับพี่หมออะ คุณสูญเสียอะไรบางอย่างไป แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรบางอย่างที่ดีกว่า หรืออาจจะดีกว่ามากๆนะคะ กำลังรอคุณอยู่ แต่ว่าคนวันจันทร์เนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งนั้น มัวแต่ไปพะวงกับอะไรที่มันแบบเหมือนจะว่าเขาถึงกับรั้งเราเอาไว้ หรือว่าทำให้เราแบบ เอ่อ ไม่สามารถจะไปคว้าโอกาสใหม่ได้เลยไหม อะไรอย่างเงี้ย พี่หมอมองว่ามันไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่มันก็ใช้คำว่ามันถ่วงอะ เออ ก็รั้งได้อยู่เนาะ เออ รั้งได้อยู่เนาะ มันถ่วงอะค่ะ มันดูว่าทำให้ ทำให้ความสำเร็จที่มันควรจะเข้ามาถึงเราเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ช้าขึ้น ยากขึ้น อ่ะ เหนื่อยขึ้น แล้วแต่ แล้วแต่เลยว่าคุณจะถ่วง ถูกมันถ่วงเอาไว้นานแค่ไหนนะคะ แต่ท้ายที่สุดอะ พี่หมอมองว่าคนวันจันทร์ก็จะ จะคว้าแหละ อืม แต่ว่าติดเสียดายนิดนึงเนาะ เสียดายโอกาส ถ้าเกิดว่าฟังแล้วยังไม่เห็นภาพนะ อ่ะ ตามสไตล์พี่หมอนะคะ พี่หมอจะยกตัวอย่างเหมือนเดิมนะ ก็คือบางคนน่ะจะมีโอกาสในเรื่องของโอกาสใหม่ใช่ไหมคะ ได้รับโอกาสหรืออะไรอย่างนี้เข้ามา อาจจะมาในเรื่องของงานใหม่ ตำแหน่งใหม่ โปรเจกต์ใหม่ สาขาใหม่ แต่คุณมีความรู้สึกว่างานเดิม โปรเจกต์เดิม สาขาเดิม บทบาทเดิม มันดีอยู่แล้ว <laughs> มันดีอยู่แล้ว ไอ้โอกาสใหม่ที่ว่าเนี่ย ก็น่าสนใจอยู่นะ อืม แต่ว่าไม่แน่ใจเลยอะ มันจะดีได้เท่าของเดิมไหม เออ หรือ หรือนะคะ บางคนอาจจะได้รับข้อเสนอทางการงานบางอย่างมาในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นี้ เช่น อ่ะ อ่ะ สองอาทิตย์เนี้ยผมจะส่งคุณไปอบรมที่ต่างประเทศนะ คุณจะรู้สึกทันทีแหละว่าเนี่ยคือโอกาสที่ดีค่ะ ยังไงก็รับรู้ได้ค่ะ แต่แลกกับอะไร แลกกับการที่จะต้องอยู่ห่างจากครอบครัวตัวเอง อยู่ห่างจากคนรัก อยู่ห่างจากคู่ครอง อยู่ห่างจากบุตรบริวารได้หมด อยู่ห่างจากอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงระยะเวลาสองอาทิตย์ คือคุณก็รู้แหละว่ามันแป๊บเดียวอ่ะ แต่คุณมีความแบบ รู้สึกตัวเองแบบไม่อยากไป รู้สึกแบบบางอย่างมัน มันรั้งเรา หรือว่ามันทำให้เราคิดหนักกว่าเราจะรับโอกาสนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่ารับไหมอ่ะ เอาจริงๆก็มองว่าคนวันจันทร์รับแหละ แต่พี่หมอมองว่าไอ้อุปสรรคที่ว่าเนี่ยมันค่อนข้างถ่วงเรานะคะ ทำให้เราแบบภาวะพะวงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองชั่งใจดูถ้าเกิดว่าในช่วงสองอาทิตย์นี้นะ คนวันจันทร์มีอุ อ่า มีโอกาสก่อน อ่ะ มีโอกาสเข้ามา มีอะไรดีๆเข้ามา แล้วมันเกิดมีอุปสรรคอย่างที่ว่าเนี่ยค่ะ มารั้งเราอ่ะ ลองถามใจตัวเองดูว่าเราควรจะคว้าโอกาสนี้ไหม ไปแล้วโตไหม ไปแล้วก้าวหน้าไหม ไปแล้วประสบความสำเร็จไหม ซึ่งถามพี่หมอกลับเนี่ย พี่หมอก็จะบอกว่าโอกาสของความสำเร็จมันมีค่ะ แต่ว่าใน ในช่วงระยะเวลาแรกเริ่มของโอกาสนั้น เราอาจจะต้องเสียอะไรบางอย่างไป อย่างที่ไพ่เขาพยายามพูดอยู่ หรือมันก็ไม่ได้ง่าย อ่ะ ในบางงานเนาะ บางอันก็อาจจะไม่ได้ง่าย คว้าโอกาสนี้ไว้แล้ว แต่เราก็ยังต้องแบบมีความเพียร มีความพยายามในการพิสูจน์ตัวเอง ในการที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จต่อไปอีกอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ ถ้าถามว่าตอนจบเป็นยังไง พี่หมอมองว่าคำว่าความสำเร็จ คำว่าก้าวหน้า ความว่าเติบโต คำว่า โอ้ย สารพัดคำที่มันเป็น part ที่ดีในสายวิชา เขาเรียกว่าอะไร ในสายการงานที่คนแบบ คนทำงานอยากได้อะ มันมารอคนวันจันทร์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้แบบ อ่ะ ลองตัดสินใจให้ไวขึ้น หรือว่า อ่า ลองชั่งใจดูก่อนเนาะ เราจะรับโอกาสนี้โดยที่เราแบบไม่พะว้าพะวงได้ไหม เราคว้ามันแล้วทำให้มันเกิดขึ้นจริงจังได้ไหมนะ พี่หมออยากให้ทุกคนลองดู อืม อยากให้ทุกคนลองดูนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆอย่างที่บอกไปแล้วอะค่ะ คือจริงๆอะพี่หมอมองว่ามันเป็นสองอาทิตย์ที่คนวันจันทร์แฮปปี้นะ ถึงแม้จะเจอ part เนี้ยที่พูดไปอะ เออ การสูญเสีย การต้องแลกอะไรเนี่ย แต่ท้ายที่สุดแล้วอะ พี่หมอมองว่าคนวันจันทร์แฮปปี้ อืม แล้วก็จะคว้าไว้ ลังเลไปอย่างนั้นแหละ อืม ลังเลไปอย่างนั้นแหละ แต่ท้ายที่สุดก็จะคว้าไว้นะคะ ถ้าถามว่า เออ โอกาสที่ว่าจะเข้ามาตอนไหน จริงๆก็เนี่ยเลยค่ะ ทันทีที่เราดูคลิปนี้นะ โอกาสมาได้ทันที เอ่ แต่ว่าอุปสรรคเนี่ยหรือการตัดสินใจของของคนวันจันทร์ก็จะไปอยู่ช่วงประมาณปลายอาทิตย์แรกหรือต้นอาทิตย์ที่สองอืมนะคะ ลองดูนะลองลองพิจารณาโอกาสที่ว่านี้ดูนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่า คือมองอะลึกๆอะเอางี้ดีกว่าเชื่อสัญชาตญาณตัวเองมีไพ่ใบหนึ่งที่บ่งบอกถึงคำว่าเชื่อมั่นและศรัทธา ถ้าถ้าเกิดว่าเราทายเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่หมอจะบอกให้เชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นๆแต่ว่าพอมาเป็นตัวเราใช่ไหมคะก็คือเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในตัวเองหรือเชื่อในงานที่ตัวเองทำเชื่อในโอกาสที่ตัวเองได้คืออยากให้เชื่ออะไรแบบนั้นค่ะแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะคะอันนี้เป็นพลังงานของคนวันจันทร์นะในเรื่องของการงานถือว่าโอเคเลยถือว่าดีเลยเหลือแค่ว่าคนวันจันทร์เนี่ยจะกล้าอ่าจะกล้าที่จะ รับมันหรือเปล่าพี่หมอขอ challenge คนวันจันทร์นะคะ ลอง วัดอ่า เอามาเขียนข้อดีข้อเสียก็ได้นะวิธี basic พื้นฐานเวลาเราตัดสินใจอะไรไม่ได้นะหยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่นนะคะ ระหว่างโอกาสกับสิ่งที่เป็นอยู่อ่าระหว่างโอกาสใหม่กับสิ่งที่เป็นอยู่แล้วเรา list มาเลยค่ะว่าข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงแล้วก็ชั่งใจดูนะถ้าในกรณีที่รู้สึกแบบไม่อยากเสียมันหรือไม่อยากจากมันไปจริงๆนะไอ้ของเดิมเนี่ยลองดูนะคะแล้วคุณก็จะรู้ว่าคุณควรจะตัดสินใจยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังสถานการณ์การเงินในช่วงสองอาทิตย์ของคนวันจันทร์กันนะคะ เมื่อกี้มันติด ติดไปนิดนึงเนาะให้หมอขยับนิดนึงนะคะ Energy สองดาบนะ ลังเลจริงๆ อือหือ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ที่พูดถึงความเชื่อมั่นและศรัทธา เมื่อกี้ในเรื่องของการงานน่ะ เขาอยู่ตำแหน่ง ตำแหน่งนี้ ถ้าใครจำได้นะ อืม ตอนที่พี่หมอศึกษา ไม่ถึงกับศึกษาหรอก เอ่อ เรียกว่ายังไงดีอะ ฟัง ไม่ใช่ฟังอีกแหละ อ่านค่ะ อ่านเจอผู้สร้างไพ่สำรับนี้นะคะ สำรับนี้ชื่อไพ่คชานัน ช่วยโปรโมทไพ่ให้ ให้ ให้เขาแล้วกันนะ เพราะ แต่ก็ไม่รู้จะมีขายอีกไหมนะคะ นะ อาจจะต้องรอติดตามข่าวนะ น่าจะหมดแล้วมั้ง เวอร์ชันนี้ เวอร์ชันสอง เขาออกมาสองเวอร์ชันแล้วนะคะ อ่ะ อันเนี้ย อันนี้เป็นเวอร์ชันที่สอง เวอร์ชันแรกก็จะ จะอีก ก็หน้าไพ่ก็เหมือนกันละมั้ง พี่หมอว่า แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแพ็กเกจหรือว่า อ่า ขอบไพ่มั้ง ถ้าพี่หมอจำไม่ผิดนะคะ ซึ่งพลังงานไพ่สำหรับนี้ดีมากๆค่ะ ปกติพี่หมอจะใช้แต่ไพ่พระพิฆเนศนะ เนี่ยจะมีอีกสำรับหนึ่งที่ใช้ประจำ ใช้ดูให้ลูกดวง จะไม่ใช้ไพ่อื่นเลยนอกจากไพ่เทพนะคะ นะ แอบอวดไพ่นิดนึง <laughs> พลังงานดีหมดค่ะ อะไรที่เป็นพ่อ ทีนี้จะสื่อว่า อ่า ผู้สร้างไพ่คชานันเนี่ย เขาบอกว่าไพ่สำหรับเนี้ยเป็นไพ่พิเศษ เออ ไม่ขอโทษค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่พิเศษที่พูดถึงความเชื่อมั่นความศรัทธา แต่ก็ตีวงเอาไว้กว้างๆค่ะ จะเป็นศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในองค์พ่อพระพิฆเนศหรือว่าในตัวเอง อย่างที่พี่หมอพูดไปเมื่อกี้ก็ได้ การที่ออกมาย้ำๆทั้งสองเรื่องทั้งการงานแล้วก็การเงินเนี่ย พี่หมอมองว่าขึ้นอยู่กับตัวคนวันจันทร์นะคะ ขึ้นอยู่กับคุณช่วงสองอาทิตย์เนี้ย ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นในตัวเอง ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วลองฟังดูงานกับเงินมันผนวกกันมันบวกกันใช่ไหมคะ มันเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นลองฟังนะว่าทิศทางเนี่ยมันไปทิศทางเดียวกันไหม แล้วเราจะตัดสินใจยังไงดี หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ อ่ะ การเงินนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเนี่ยจะมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะ จะมีเขาเรียกว่ายังไงอะช่องทางหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่ จริงๆมันมองพี่หมอมองเป็นหลากหลายมากค่ะ เป็นข่าวดีบางอย่างเข้ามา เพราะฉะนั้นจะไปตรงกับคนที่กำลังมองหางานใหม่อ่า ตรงกับคนที่กำลังคิดถึงโปรเจกต์ใหม่ ไอเดียการทำงาน การหาเงินใหม่ๆ วิธีหาเงินใหม่ๆ ไปไปคือมันตรงได้กับคนหลากหลายแบบมากนะคะ แต่ว่ามีข่าวดีเข้ามา เพียงแต่ว่าเห็นไหมคะว่ามีไพ่สองดาบนะ ไพ่ที่พูดถึงความลังเล ซึ่งขึ้นอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับไพ่ห้าถ้วยในเรื่องของการงาน อ่าห้าถ้วยที่พี่หมอพยายามย้ำว่าคุณต้องเสียสูญเสียอะไรบางอย่างแลกอะไรบางอย่าง แน่นอนว่ามันจะเกิดเป็นความลังเลนะคะ ทีนี้ เอ่อถ้าถามว่าข่าวดีที่ว่าเนี่ยเข้ามาแล้วคุณลังเลยังไง เอาจริงๆมันก็ลังเลได้หลายแบบอีกนั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่าข่าวดีที่ว่าเนี่ยเข้ามาหาคนวันจันทร์ในลักษณะประมาณไหน ถ้าอย่างนั้นก็เหมือนเดิมเนาะตามความถนัดของพี่หมอนะคะ เพื่อที่จะอธิบายให้ทุกคนเห็นภาพชัดขึ้น ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างเหมือนเดิม นะ บางคนอาจจะมาในเรื่องของงานใหม่อ่ะงานใหม่ เดิมทีมีงานอยู่แล้ว มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงประมาณนึงอยู่แล้ว มีความสำเร็จประมาณนึงอยู่แล้ว อยู่ในจุดที่เขาเรียกว่า safe zone อ่า มีความมั่นคงทางการงาน การเงินรายได้ทุกอย่าง รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องดิ้นรน แต่ลึกๆในใจอ่ะ คนวันจันทร์ก็รู้ว่าเราไม่ได้ก้าวหน้าเลย เรามั่นคงจริง แต่เรายังโหยหาความก้าวหน้า การเติบโต เมื่อกี้ในเรื่องของการงานพี่หมอใช้คำว่า มั่นคงราบรื่นประสบความสำเร็จสามคำถูกไหม แต่มันยังขาดอีกหนึ่งเรื่องที่คนทำงานชอบนะคะ คือความก้าวหน้า ถูกไหมคะ ทีนี้ ไอโอกาสทางการเงินที่ว่าเนี่ยพี่หมอมองว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาในลักษณะของได้งานใหม่ นั่นแปลว่า คุณรู้แล้วแหละว่าไอ้งานใหม่เนี่ยมันมีความก้าวหน้าบางอย่าง แต่การเงินอาจจะยังไม่ได้ดีเท่ากับงานเดิม หมายถึงณวันที่เรากำลังจะย้ายไปอะค่ะ มันอาจจะ drop ลงหรือมันอาจจะเท่าเดิม หรือมันอาจจะไม่ได้ดีไปกว่าเดิม แต่ในอนาคตคุณมองออก คุณมองออกว่าการเงินที่นี่เงินจะขึ้นง่าย ค่าคอมจะดี สวัสดิการดี งานดีแล้วเลื่อนตำแหน่งง่ายได้หมดเลย คือมองออกหมดเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเกิดความลังเลว่าเราควรไหม หรือถ้าไม่ได้ข้องเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ตามนะ พี่หมอแค่รู้สึกว่าคุณแค่ลังเลที่จะรับโอกาสดีๆทางการเงินนี้ ก็อาจจะมาจากปัจจัยหรือบริบทอื่น อาจจะไปข้องเกี่ยวกับอย่างที่พูดไปแล้วในเรื่องการงานค่ะ คนรอบตัว เช่น ถ้าเลือกทำงานนี้เราต้องทำงานไกลบ้านนะ เราต้องทำงานต่างประเทศนะ เราต้องไปอยู่ต่างประเทศนะ อ่า ที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าเรารับโอกาสนี้เลือกงานนี้เลือกตำแหน่งนี้เลือกสถานที่ทำงานนี้ เราต้อง มันเหมือนเรา เราอาจจะได้เงินเยอะขึ้น แต่ว่าเราอาจจะต้องอยู่ไกลบ้าน ห่างพ่อห่างแม่ ห่างครอบครัวคนรักคู่ครอง ได้หมดเลยค่ะ มันก็เลยเป็นความลังเลของคนวันจันทร์ แต่ก็อย่างที่บอก ถ้าถามพี่หมออ่ะ พี่หมอมองว่าคุณคว้าค่ะ เพียงแต่คุณจะรู้สึกแบบสับสนกับสิ่งที่มันกำลังเข้ามานิดนึงในช่วงเดือนมิถุนายน เราตัดสินใจถูกไหมนะ เราคว้าโอกาสนี้แล้วมันดีจริงไหมนะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะ ไพ่เขากำลังพยายามบอกว่าคุณต้องเชื่อในตัวเอง มันไม่มีอะไรง่ายตั้งแต่แรก มันไม่มีอะไรถูกอกถูกใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่แรก แต่อย่างน้อยๆคุณกำลังได้รับโอกาสในการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิต ลองเลือกดูว่าจะคว้าไว้แล้ว เขาเรียกว่ายังไงอะ ไปลองเจออะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือจะยังอยู่กับที่เดิม ไพ่เขาก็ไม่ได้บอกให้คุณทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ การอ่านดวงหรือการดูดวงคือการไกด์ไลน์เส้นทาง เห็นว่าไปทางนี้ดีแบบนี้ เห็นว่าไปทางนี้ไม่ดีแบบนี้ แต่ท้ายที่สุดนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของเราเอง อยู่ที่การตัดสินใจ อยู่ที่การคิดของคนวันจันทร์เอง ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูกค่ะ อยู่ที่ความพึงพอใจของตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน ในช่วงสองอาทิตย์นี้ พี่หมอมองว่าอยู่ในจุดที่มีโอกาสดีๆเข้ามา ทีนี้ถ้านอกเหนือจากเรื่องโอกาสนะ การเงินเนี่ย ในช่วงสภาวะสองอาทิตย์นี้ นอกจากโอกาสดีๆทางการเงินแล้วเนี่ย มีเรื่องอะไรอีก อ่ะ เราก็ต้องพูดถึงปัญหาด้วยนะคะ ข้อดีมีแล้วบอกไปแล้ว แต่ปัญหาก็มีเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะในช่วงประมาณกลางอาทิตย์น่ะ เอ้อ ไม่ใช่ขอโทษทีค่ะ ประมาณ ประมาณ เอ่อ กลางเดือนมิถุนายนนะคะ ก็คือก่อนที่จะหมด หมดรอบที่เราดูกันน่ะ หนึ่งถึงสิบห้า ก็เอาสักประมาณช่วงอาทิตย์ที่สองก็ได้ค่ะ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ในการที่จะหาเงิน อ่า บางงานน่ะ ถ้าเกิดเป็นงานประจำ แน่นอนอาจจะไปข้องเกี่ยว ไม่ใช่แน่นอนสิ ต้องบอกว่ามีโอกาสสูง อ่า มีโอกาสสูงที่เงินขึ้นอยู่กับงาน อ่า งานขึ้นอยู่กับเงิน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เงินขึ้นอยู่กับงาน เออ เราดูการเงินอยู่เนาะ เงินขึ้นอยู่กับงานนะคะ หมายความว่า อ่า บางงานอาจจะต้องทำยอด อ่า บางงานอาจจะต้องทำผลงาน อ่า จะต้องพิสูจน์ตัวเองนิดนึงเพื่อให้เขาเห็นแล้วเขาก็ อ่า ให้เงินเราหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีค่าคอมโบนัสอะไรอย่างเงี้ย อ่า ทำนองนั้นก็ได้นะคะ อ่า ในขณะที่บางคนถ้าเป็นพวกฟรีแลนซ์พ่อค้าแม่ค้ายิ่งขยันยิ่งเกิดรายได้ ต้องพูดอย่างนี้นะคะ ส่วนรายจ่ายเนี่ยมองว่า มันก็ยังมีเหมือนกันนะ อยากให้ระวังช่วงอาทิตย์ที่สองนะคะ มีเกณฑ์เสียเงินให้กับสุขภาพนะคะ มี มีโอกาสเรื่องนั้นนะคะ อ่า ให้ระวังเอาไว้นะ หรือว่า เอ่อ อืม นอกจากเรื่องสุขภาพ พี่หมอเห็นเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้ค่ะ แล้วก็รวมถึงยานพาหนะด้วยนะ ค่าใช้จ่ายแนวๆนี้นะคะ จะเกิดขึ้น แต่ว่า คนวันจันทร์เอาอยู่นะ พี่หมอมองว่าคนวันจันทร์เอาอยู่นะคะ จริงๆมีเกณฑ์โชคลาภด้วยอะ แต่อย่างที่บอกว่าคลิปอะออก <laughs> น่าจะหลังวันที่หนึ่งนะ เกณฑ์นี้พี่หมอเห็นอยู่ในช่วงประมาณต้นเดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าบางคนมาฟังแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ไม่เห็นมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคหรืออะไรเลย ก็จะเป็นโชคทางการเงินแบบอื่น อย่างที่พูดไปแล้วค่ะ โอกาสดีๆทางการเงินจะเข้ามาตั้งแต่ช่วงต้นเดือน ไม่จำเป็นนะ จะต้องเป็นแค่เรื่องเสี่ยงโชค เป็นเรื่องอื่นก็ได้นะคะ อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องของการเงินและการงานของคนวันจันทร์ก็ประมาณนี้ หวังว่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์อีกคลิปหนึ่งนะคะ ลองเอาไปคิด ไตร่ตรองดูว่า เออ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นี้จริงๆเนี่ย เราจะเตรียมตัวรับมือยังไงกับสถานการณ์ที่เรากำลังจะเจอนะคะ ใดๆก็ขอให้คนวันจันทร์เนี่ย เจอทาง เจอเส้นทางของตัวเอง ตัดสินใจได้ แล้วก็ มีความสุขกับเส้นทางที่ตัวเองเลือกนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนวันจันทร์ทุกๆคนนะคะ อ่า ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามานั่งฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ใดๆ พี่หมอน้อมรับทั้งหมดนะคะ แล้วก็อาจจะมี อ่า เขาเรียกว่ายังไงอะ อะไรที่มันทำให้คนวันจันทร์รู้สึกแย่อะ ถ้าเกิดว่ามันมีคำทำนายที่ เอ้ย ไม่โอเคเลย นู่นนี่นั่น ก็เหมือนเดิมค่ะ พี่หมอแนะนำให้ทุกคนทิ้งเอาไว้ที่คลิปนี้นะคะ เพราะว่ามันคือการอ่านดวงรวม ไม่จำเป็นต้องรับไปนะ แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนเป็นพลังงานดีค่ะ ฟังแล้วรู้สึกฮึด มีแรงสู้ อยากทำงาน อยากหาเงินอะไรใดๆก็ตามนะคะ ก็เอาเก็บกลับไปได้เลยค่ะ ให้เป็นพลังงานผลักดันตัวเองได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณคนวันจันทร์ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ